นะคะ อันนี้คือสิ่งกีดขวางแต่พวกเราไม่ค่อย
เห็นหน้า โอ้ขยับหน่อยขยับเอวหน่อย โอเค
ที่ต้องการเก็บภาพเรียนเชิญนะคะ เทศมนตรีเทศบาลเมืองนครนายกนะคะ
โรงเรียนเตรียมทหารวัดพิบูลออกโดลคร เทศบาลตำบลท่าช้างวังโจมบ้านใหญ่สาริกาสายลมชมวิว อำเภอปากพลี
อย่างต่อเนื่อง ก๊าซเรือนกระจกประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทน และจากการดำเนินชีวิตประจำวันของ
นครนายก วันที่ 28 กันยายน 2500 ก็ 5 1 ไป นครนายกคาร์ฟรีเดย์ 2025 ปั่นลดโลกร้อนและป้องกันโรคนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ของจังหวัดนครนายกนะคะในกิจกรรม คาร์ฟรีเดย์ 2025 นะคะจังหวัดนครร้อนนะคะและ ลดโรคด้วยนะคะ เส้นทางปั่นขณะนี้